นกน้อยพลอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดรู้มิตรไรคนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไม่ปองคนปราณี ขาดเรือแรงพักพักนักนอนขาดญาติบิดาและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงวับนับวันจะเดือนให้ใจต้องคืนคง ฟ้ายังคงฟ้าคงยังมืดยิ่งต้องตรง ชีวิตระทมพอรอมา รวบจำแจ่มฟ้าหน้าภาพรเฝ้ามองให้เดือนช่วยวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี
โอ้โห
อื้อฮือ
เก่งมากๆ เก่งมากๆ สวัสดีครับน้องๆทุกคน สวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อ่าเดี๋ยวพี่จัดนิดนึงหนูเดินข้างหน้า
อ่ามาลูกมา
เดี๋ยวขออนุญาต
ให้พี่หน่อยลูกอ่ามาโอ้โหน่ารักมาก
อ่าเชิญเลยครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับมาเด็กๆลูกมาอยู่ข้าง
ครับ อ่ะ
อ่ะ
หน้า อ่าระวังระวังสายนะครับ
อ่ะมาเลย
ระวังสายอ่า
มาลูกมาจะมาจะมาจะมา
โอเค นี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือน้องๆที่เดี๋ยวจะไปประกวดนะฮะเอ้ยเป็นการโชว์เนาะ
อ่า ฝั่งนู้นก็ได้ลูก
โชว์ครับโชว์ครับ
อาจารย์อ่าเป็นโชว์ไม่ได้ประกวดนะขออภัย เป็นงานดนตรีนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น สิบหก มีนาคมนี้ที่เซ็นทรัล
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ สิบหก
สิบหกครับ
นะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราหลายท่านเลยนะนำโดยอาจารย์เด็ดการบุตรนายกสมาคมเมโลเดียนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ผู้ฝึกสอนด้วยนะค
สวัสดีครับ
ะ
รับสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณครูทุกท่านเลย
ครับ
เก่งมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์เด็ด
ครับ
น้องที่อายุน้อยที่สุดในวงของเราวันนี้คือ
ใครเอ่
ใครเอ่ย
ย ยกมือ
อนุบาลอะไรคะลูก ขอขอไมค์ขอไมค์ให้น้องเขาหน่อยฮะอ่าไม่ไม่โอเคอยู่อนุบาลอ่ะอ่ะอยู่ชั้นชั้นอะไรลูกชั้นอะไรคะ
มา
ชั้นอะไรลูก
อนุบาลอนุบาล
อนุบาลที่เท่าไหร่คะ
อนุบาลสาม
เอ
เขินกล้อง
อเขินเขินอยู่เขินอยู่
เกินเกิน
เขินกล้องอนุบาลสามใช่ไหม
โอเคอ่าโอเค
อนุบาลสามทั้งคู่เลยเนาะ
คะ
ครับครับครับ
ครับนี่ก็อนุบาลสามครับเนี่ย
คนนี้ก็อนุบาลสามอ๋อสองสองสองคนนี้ก็อนุบาลสามหนูก็อนุบาลสาม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาคนนี้จะขึ้นปหนึ่งอ่า
อ่าโอเคอ้าวแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แล้วแล้วหนูที่เล่นอะไรเล่นกีตาร์หนูอยู่ปอะไรลูกอ่ะหนูอยู่ปอะไรลูก
ปหนึ่ง
ปหนึ่งค่ะ
เออโรงเรียนอะไรลูก
เทศบาลสองสามัคคีวัฒนาค่ะ
จังหวัด
ยโสธรค่ะ
ยโสธ
เอ้
โอ
ร
ยแล้วหนูหนูอ่ะหนูชื่ออะไรคะลูกอ่ะชื่ออะไรลูก
้
เด็กหญิงณชริยาบัวใหญ่รักษาค่ะ
โอ้อยู่ปอะไรคะลูก
ปหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเล่นกีตาร์ได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเล่นมาตั้งแต่กี่ขวบคะลูก
หกขวบค่ะ
หกขวบ
หกขวบปีที่แล้ว
โอ้ยเพิ่งเพิ่งเล่นเนี่ยนะ
ปีแล้วปีแล้ว
ค่ะ
เล่นได้แล้วแล้วเมื่อกี้คือบทเพลงพระราชนิพนธ์
ชะตาชีวิตครับ
ไม่ได้เล่นง่ายๆนะคะอาจารย์ค่ะ
ยากครับยากครับยากครับยาก
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงทำไมถึงเลือกเพลงพระราชนิพนธ์
มาก ในในธีมในคอนเซ็ปต์ของงานเราเป็นการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาบรรเลง
อืม
ครับแล้วเราเลือกเพลงนี้เพราะเป็นเพลงที่เหมาะสำหรับเด็ก
อ
ทำไม
ืม
ชะตาชีวิต
ทำไมถึงอาจารย์ถึงบอกว่าเหมาะสำหรับเด็ก
คือคือ เมโลดี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกันท่อนบน ท่อนหนึ่งท่อนสองอะไรได้ท่อนหนึ่งท่อนสองก็ต้องได้คล้ายเคียงมีท้ายประโยคที่อาจจะบิดนิดนึงแค่นั้นเองครับผม
อ๋อ ครับแล้วแล้วอย่างอย่างเครื่องดนตรีทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ไปรับชมในงานดนตรีวันนั้นด้วยไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเรา
อ๋อ อ๋อส่วนหนึ่ง
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่งในโชว์น้องๆทุกคนตรงนี้ก็เข้าร่วมงานมหกรรมทั้งหมดเลยครับ
ซึ่งจริงๆจะเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
เยอะกว่า
เป็น
เยอะกว่า
อันนี้
พัน
เยอะกว่า
คือคือส่วนหนึ่งที่เราตัดมาครับ
น่าจะเป็นพันคน ค่ะ
หลายๆโรงเรียนครับ
หลายๆโรงเรียนไม่ใช่เฉพาะในอุบลนะ
ใช่ ใช่ค่ะมาจากทั่วประเทศ
ไกลสุดมาจากโน่นแล้วมองเก้าหลังที่เชียงราย
ทั่วประเทศ
ใช่ จากอินทนนท์ด้วยค่ะ อินทนนท์
โอ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
้
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ติดไมค์เนี่ย
เพราะฉะนั้นงานงานมหกรรมดนตรีเนี่ยถือว่า
อาจารย์
ค่ะ
เป็นงานใหญ่ของสมาคมเป็นงานปิดปิดท้ายปีการศึกษาเลย
ครับ เอ๊ะปกติปก
เราก็อัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงมาบรรเลง
ครับ
โดยวงเมโลเดียนอนุบาล
ปกติเห็นอาจารย์จะไปจัดที่กรุงเทพ
ครับ กรุงเทพเป็นหลัก
ใช่ไหมแต่ทำไมรอบนี้ไปไป
แต่ปีนี้เราคิดว่าเอ๊ะ ประชาชนน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
มีโอกาสนะ
การที่เดินทางเข้ากรุงเทพโอ้โหไม่ใช่ง่ายแล้วเมื่อคืนนี่
เออ
อืม
มามายังไงครับคุณครู
นั่งรถทัวร์ มาตั้งแต่สองทุ่มครับ
ออกจาก
เพื่อมา
เพื่อมางานนี้
ใช่ครับ มาสองทุ่ม
มาสัมภาษณ์กับเราในรายการโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ใช่ครับแล้วก็ตีสามมาถึงหนองแค
โอ
ล้างหน้าล้างตา
้
ตีสี่แล้วก็ออกมาถึงที่นี่หก
นี่คือเหตุเหตุผลที่น้องเขาอาจจะง่วงนิดนึง
ตีห้ากว่า
ใช่
อาจจะตื่นตื่นกล้อง
โอ้ขอบคุณเด็กๆมากเลยขอบคุณผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่พามานะฮะขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับ
อาจารย์ด้วย
โอ้โฮขอบพระคุณ
เช่นกันเช่นกัน
โอ้ขอบคุณมากๆ
มากๆเลยนะ
เช่นกัน
เก่งมาก
คะ
เช่นกันละกัน
ลูกๆเดี๋ยวหลับไหมลูกเมื่อคืนนอนบนรถบัสหลับไหม หลับเอาคนนี้ไม่หลับคนนี้ไม่หลับ
โอ้
เออเดี๋ยวมันแปลกที่นะลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่พานอนนอนถึงเช้าพรุ่งนี้เลยนะเออ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะเห็นเขาบอกว่างานนี้คือเป็นความร่วมมือระดับนานาชาติเลยเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆกระทรวงศึกษากระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรมดุริยางค์
ค่ะ
ครับ
ทหารบกเป็นองค์กรหลักที่ร่วมจัดงาน
อืม ค่ะ
ครับก็จริงๆเรามีแนวร่วมที่อยู่ใน อ่าละแวกใกล้เคียงไม่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่เมื่อก่อนก็เคยมาร่วมงานกับเรา
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
นี่อยากรู้เด็กๆมาวัยเล็กๆแบบนี้เรื่องของการฝึกซ้อมบ้างดีกว่า
โอ้อันนี้ต้องให้ครูมดแล้วผู้เชี่ยวชาญครูมดเป็นไงบ้างครับเด็กๆซ้อมยังไงบ้าง
ก็อันนี้ต้อง
เดี๋ยวให้จ้อยให้จ้อยให้จ้อย
ขอครูจ้อยดีกว่าค่ะ
ครับ
อาจารย์จ้อย
คุณครูจากยโสธร
ครับผม อ่าครับอ่าในการฝึกซ้อมเราก็จะประสานทางสมาคมจะประสานเรื่องโน้ตเพลงลงไปแล้วก็จะส่งคุณครูที่เชี่ยวชาญลงไปประสานกับคุณครูที่โรงเรียน
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝึกซ้อมร่วมกันครับ
ครับ
อ๋อเพราะว่าแต่ละคนอยู่คนละโรงเรียนคนละจังหวัด
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกไหม
อันนี้ภายในจังหวัดแต่ตรงนี้ประมาณ เจ็ดแปด โรงเรียนที่รวมกันตรงนี้มาครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาซ้อมเขาก็ซ้อมที่
ครับ
เขา
โรงเรียนที่เขาเรียนอยู่
ครับ
ต่างคนต่างซ้อม
นั่นแหละ
ใช่
ต่างคนต่างซ้อมครับ
อาจารย์แล้วความยากง่ายเวลานำมารวมกันนะคะอาจารย์
แล้วค่อยมารวมกันทีหลัง
ก่อนที่เราจะ
จริงๆเราเราจะเริ่มจากคลิปก่อน
ครับ
โรงเรียนนี้อยู่จังหวัดนี้โรงเรียนจังหวัดนี้เอาส่งคลิปมาก่อนขอท่อน
เออ
เอ นะบิ๊กนี้อะไรเงี้ยก็จะส่งมาอ๋อโอเคช้าช้าไปเร็วไปแล้วก็มาปรับ
อ๋อ ครับ อ่าอย่างแก๊งเนี่ยที่วันเนี้ยมาโชว์ในรายการสดๆกับเราเขารวมตัวกันซ้อมนานไปเพื่อมาช่องห้าของเราเช้าเนี่ย
ครับ
ก็
อาจารย์
ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในการแยกซ้อมแล้วหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะขึ้นรถ
ครับ
เรา
ประกอบร่าง
ฮะ
ซ้อมที่
ประกอบ
ใช่ครับ
สถาบัน
ร่าง
มาประกอบ
สอนดนตรีเจมิวสิกของเราแล้วเราขึ้นรถมาที่นี่เนี่ยครับเพิ่งจะซ้อมรวม
มาซ้อมรวมอยู่ที่นี่สามรอบ
โอเค
อืม
สุดยอด
ค่ะทำ
คือคือเด็กเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่มีพื้นฐานอยู่แล้วไง
ค่ะ
เพราะเพราะมามาซ้อมนิดหน่อยเขาก็โอเคเล่นได้เลย
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
โอ้ยอยากไปดู
ถาม ถามอาจารย์มดหน่อยอาจารย์คะ
มดว่าไ
อาจารย์
ค่ะ
ง
มดดูแลในส่วนตรงไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
ครูว่าดูภาพรวมของทุกวงของสมาคมทั้งหมดที่เข้ามาค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ช่วยปรึกษากับครูในเรื่องของการทำโชว์
ปรับวง
นะคะปรับวงว่าเราจะทำการแสดงยังไงแล้วก็ให้ทุกวงเนี่ยอยู่เข้ากันยังไง
วันนั้นมีทั้งหมดอยู่สิบโชว์ สิบโชว์
ค่ะ
สิบโชว์
ค่ะ
ครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยเพลงโชคชะตา
ชะตาชีวิต
ชะตาชีวิตครับ
ชะตาชีวิต
ขออภัยฮะชะตาชีวิตเป็นหนึ่งเพลง
ครับ หนึ่งหนึ่งในเพลงนั้น
หนึ่งหนึ่งในโชว์ครับ
อ๋อหนึ่งในโชว์ในโชว์
ใช่ ก็จะมีใกล้รุ่งยามเย็น พรปีใหม่โอเอเซ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ในดวงใจนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าบทเพลงของในหลวงอ่ะพระราชนิพนธ์จะมี สี่สิบแปด บทเพลง
อ่าครับ
อืม
ก็คือให้ทุกโรงเรียนสามารถเลือกได้
ครับ
ค่ะเพราะว่าก็ เพราะทุกเพลงค่ะบทเพลงในหลวง
พระเวกใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่ที่ไหนยังไง
ผมเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามผมเป็นคนเริ่มต้นสอนกับกับคุณครูจ้อย
ค่ะ
อ๋ออยู่ที่เดียวกันนะ
คุณครูจ้อยเป็นครูอยู่ที่สมาคม
อ๋อ
ค่ะ
สำหรับผมเป็นครูประจำอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามจังหวัดยโสธร
สอนดนตรี
ครับก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเอาดนตรีไปสอนโรงเรียนกับเด็กอนุบาลผม
เออ
ครับ
เป็นครูอนุบาล
ครับ
โอ้โห
ก็เลย
เป็นจุดเริ่มต้น
มันเป็นเรื่องการพัฒนาการ
ใช่
ด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาให้กับเด็ก
เด็กอนุบาลเล่นอะไรได้บ้างครู
โอ้โหเราอย่ามองข้าม ความสามารถของเขานะครับ
ศักยภาพ อืม
เด็กๆขนาดนี้
ดูดูได้หนึ่งคือภาพสดๆนะเขาจะอย่างนั้นแหละ
สามารถ จำโน้ตได้หมดเลยครับเห็นอย่างเงี้ยครับ
โล
เข้าห้องน้ำต้องทำเป็นโน้ตนะครับความน่ารักของเด็กๆ
โอ้โหเก่ง
เก่งมากเก่งมาก
โอเคอ่ะ
โอ้เก่งมากลูก
ขอคุยกับเด็กๆหน่อยได้ไหมคุณเฟ่ครับ
เออ
อ่านี่ผม
ใครใครคุยเก่งสุดในในในวงเนี้ย
ไหนคนไหนลูกเดี๋ยวพี่จะไป
เออ
อันนี้เลย
หาเลย
ชุติการลูกชุติการ
นี่เลยนี่เลยอ่า
ชุติ
อ่า
อ่าโอเค
การ
ดูดูเล่นกีตาร์มากี่ปี
แล้วก็นี่
อืม
เล่นมากี่ปีแล้วคะลูก
หกเดือน
นับอยู่
เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
แต่ อนุบาลสอง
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 อายุสอง
โอ้โห
แล้วแล้วเป่าเป่าไอ้เป่าอะไรเป็นไหม
เป่าเมโลเดียน
เป่าเมโลเดียน
เมโลเดียน
เป็นค่ะ
เป็นไหม
เริ่มเล่นจาก
คือพื้นฐาน
เริ่มจากเมโลเดียน
เมโลเดียนครับเมโล
เมโลเดียน
ก่อน
เดียนเปียโนแล้ว
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเขาจะต้องอ่านโน้ตจำโน้ตอะไรให้เป็นก่อนใช่ไหมลูก
ก็มาเป็นกีตาร์ครับ
ใช่
แล้วพอเมโลเดียนกับกีตาร์เนี่ยยากกว่ากันคะ
อืม
กีตาร์ยากกว่ากีตาร์
กีตาร์
กีตาร์
ยากกว่า
แล้วทุกวันนี้เล่นได้หลายเพลงหรือยังคะ
ใช่
อืม หลายเพลงแล้วค่ะ
โอเค
อา
วันงานจริงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น บอกคนดู
<laughs>
พ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าที่อยู่ดูอยู่ที่บ้านหน่อยมาเชียร์หนูหน่อยอ่ะอ่ะกล้องดูกล้องดูลูกนี่นี่นี่กล้อง
เอาเลยมองกล้องลูก
วันที่สิบหก
ดูกล้องดูอ่
มองกล้องอ่าโอเค
ค่ะ
ากล้องนี้กล้องดูกล้องดู
มองกล้องแดงๆลูกกล้องแดงๆอ่ะ
วันที่สิบหก
วันที่สิบหกมาเชียร์หนูหน่อยนะคะ
เอ
ที่ไหนที่ไหนคะที่ไหน
เอ๊
อ
คะที่ไหนคะเซ็นทรัล
อ้าวอ้าวอ้าว
ที่เซ็นทรัลอุบลค่ะ
เซ็นทรัลอุบลครับ
โอเคตั้งใจซ้อมไหมเดี๋ยวบอกบอกป้าป้านานาที่บ้านสิ
อา
ตั้งใจซ้อมไหม
พวกหนูๆตั้งใจซ้อม
ตั้งใจซ้อมค่ะ
เอ
ค่ะ
ครับโอเค
งานนี้ฟรีใช่ไหมคะ
อ
ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณ
ค่ะ
ทางส่วนของจังหวัดอุบลนะครับที่ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดีขอบคุณศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลอนุเคราะห์เรื่องสถานที่
ครับ ครับ
ครับผม
กี่โมงถึงกี่โมงอาจารย์เด่น
สิบโมงจนถึงห้าโมงเย็นโดยประมาณ
สิบโมงถึงห้าโมงเย็นโดยประมาณ
ครับ อย่าไปเยอะฮะไม่มีที่นั่ง
นะ โอ้
เออ
โอเค
ค่ะ
ไปเชียร์น้องๆนะฮะ
โอเคไปเชียร์กันครับไปเชียร์กันครับ
ครับสิบหกมีนาคมนะครับเซ็นทรัลอุบลครับ
โอเคครับ ครับเจอกันครับ
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ครับวันนี้
ะ
ครับ